จัดการเรียนการสอนแบบสามตา ตาตะรบียะห์การอบรมด้านต่างๆ ผ่านระบบโรงเรียนและระบบหอพัก ตาตะลีม การให้ความรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ตาตำกีน การให้ผู้เรียนนำองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดศักยภาพสูงสุด เรียนทักษะชีวิตพัฒนาความพร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตที่ดีในสังคม โรงเรียนสอนศาสนาศาสนูปถัมภ์พร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ยุคใหม่ ด้วยโปรแกรมบริหารสถานศึกษาซีซ่าตอบสนองการเรียนทั้งแบบที่โรงเรียนและแบบออนไลน์ การสอบแบบชั้นเรียนและการสอบแบบออนไลน์ รองรับนโยบาย ECP Education Continuity Plan แผนการจัดการการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกสถานการณ์ และรับประกันการจบการศึกษาประจำปี สอบถามโทร 02 748 1328 และ 091 871 8752 โรงเรียนสอนศาสนาศาสนูปถัมภ์กรุงเทพมหานคร คุณธรรมนำความรู้ชูสังคม
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Watcher วิเคราะห์เจาะโลก เจาะลึกทุกประเด็นโลกที่เชื่อมโยงกับโลกมุสลิมแบบย่อยง่าย ท่านผู้ชมครับในวันศุกร์นี้นะครับ เรามาติดตาม เรื่องราวของสงคราม ที่ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสงครามที่ถูกตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วฮะสงคราม 12 วัน อิสราเอลอิหร่าน นะครับ ซึ่ง ในวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับมีประเด็นที่อยากจะมานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างน้อย 3 หัวข้อหลักด้วยกัน ที่มาที่ไปของการเกิดสงครามนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มันมีการสะสมของ การทำสงครามแบบลับๆ มีการสะสมของการทำสงครามแบบตัวตายตัวแทนนะครับ กันมานานมากนะครับ จนทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่หรือไม่เป็นคำถาม แล้วเราจะมาถอดบทเรียนกันว่า 12 วันของสงครามที่เกิดขึ้นนั้น มีอะไรที่เห็นเป็น สิ่งที่เราจะต้องเก็บไว้เป็นบทเรียน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ในเรื่องของ ความมั่นคงในภูมิภาค หรือแม้แต่ในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของการมีขั้วอำนาจที่มากกว่า1ขั้วหรือหลายขั้วที่เกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลาง และสุดท้ายท่านผู้ชมครับเราจะมาคุยกันว่าแนวโน้มของอนาคต หลังจาก 12 วันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปทักทายอาจารย์สรวุฒิอารีก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในเนื้อหาตรงนี้ครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านอาจารย์เฟโรสท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
อาจารย์ครับสงคราม 12 วันที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนนะครับแล้วก็ยุติลง อย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ 24 ที่ผ่านมา ก็นับได้ 12 วัน
ครับ
ในวันที่ออกอากาศเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่ท่านผู้ชมกำลังชมรายการอยู่ เราก็ไม่ทราบนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ ทีนี้เรากำลังจะคุยในสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
อยากให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังถึงภูมิหลังที่มาที่ไปของการเกิด การต่อสู้ในครั้งนี้ เพราะดูแล้วเนี่ย มันเหมือนมันไม่มีความเป็นไปได้เลยมันจะเกิด
ครับ
แล้วก็ข้ออ้างของอิสราเอลที่อ้างว่า ป้องกันตนเองอะไรต่างๆ ก็เป็นข้ออ้างที่ดูเหมือนจะฟังไม่ขึ้น
ครับ ครับ
วันนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะแยะเต็มไปหมดเลย งั้นอยากจะให้อาจารย์ช่วยถอดบทเรียนให้กับพวกเราฟังหน่อยว่า 12 วันของสงครามนี้เราได้บทเรียนอะไรบ้างอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ครับเรื่อง การทำสงครามระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ โลกให้ความสำคัญ
ครับ
นะเพราะว่า มันมี โอกาสที่จะยกระดับ
ครับ
นะแล้วทำให้เกิดความไร้เสถียรภาพ ในดินแดนตะวันออกกลางแบบทั่วเลย
ครับ
นะที่ผ่านมา 12 วันเนี่ยนะฮะ เป็นสถานการณ์ที่ผมคิดว่าล่อแหลมมากนะฮะ เรื่องมันเริ่มต้น ถ้าพวกเราจำกันได้ก็คือก่อนหน้านั้น2 เดือนกว่า
ครับ
นะครับ ทาง ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
ก็แสดงท่าที นะครับออกมาบอกว่าต้องการให้อิหร่านเนี่ย เข้ามาพูดคุยเจรจาทำข้อตกลงนิวเคลียร์
ครับ
หรือมิเช่นนั้น สหรัฐอเมริกาจะโจมตีอิหร่าน จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของประเทศอิหร่าน
ครับ
นะจะเอาอย่างไร นะฮะ ตอนนั้นโลกก็เริ่มหวาดกลัวนะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังจะบอมอิหร่านแล้ว
ครับ
นะฮะจะเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างมหาอำนาจในภูมิภาคกับมหาอำนาจโลก
ครับ
นะสถานการณ์ แย่แน่เลยนะแต่ว่าปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนะทางอิหร่านก็เข้าไปสู่กระบวนการพูดคุยเจรจา
ครับ
นะฮะพยายามที่จะสร้างข้อตกลงนิวเคลียร์
ครับ
กับสหรัฐอเมริกาผ่านตัวกลางอย่างประเทศโอมาน
ครับ
นะฮะแล้วก็คุยกันไปได้5 รอบแล้วฮะอาจารย์ไพโรจน์ครับทั้งคุยที่โรมที่ประเทศอิตาลีแล้วก็คุยที่
ครับ ครับ
มัสกัตที่ประเทศโอมานนะครับคุยกันไป5 รอบ นะฮะ แต่ละรอบของการพูดคุยเนี่ยมันก็ มีความก้าวหน้าอาจารย์ไพโรจน์ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะล้มเหลวเลย นะฮะทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าจะพยายามที่จะรอมชอม
ครับ
นะฮะมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องของ การเสริมสมรรถนะยูเรเนียมนะฮะว่า อิหร่านมีสิทธิ์ที่จะ เสริมสมรรถนะยูเรเนียมหรือเปล่าสำหรับสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ไม่เลย
อืม
อิหร่านห้ามเสริมสมรรถนะยูเรเนียม
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าทางอิหร่านบอกว่าตัวเองมีสิทธิ์ตามกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ
นะตามสนธิสัญญา
ครับ
ไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยตัวเองมีสิทธิ์
ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือจุดยืนที่มันแตกต่างกัน
ครับ
แล้วก็การเจรจารอบที่ 6กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
โลกแล้วก็คนที่ติดตามใกล้ชิดเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาเนี่ยก็มองในทางบวกว่ามันจะมีข้อตกลงกันได้
อืม ครับ
นะฮะ แต่ปรากฏว่าก่อนที่จะเกิดการพูดคุยในรอบที่ 6เนี่ย
ครับ
อิสราเอลกลายเป็นปัญหาอิสราเอลเป็นจุดยืนของอิสราเอลคือไม่ต้องการให้สหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยพูดคุยกัน
อืมอืม
แล้วนำไปสู่การสร้างข้อตกลงนิวเคลียร์ได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีการเจรจาในรอบที่ 6 ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านเนี่ยนะฮะ
ครับ
อิสราเอลมาถล่มโจมตีอิหร่านในวันที่
อื ม มิถุนา
13 มิถุนายนที่ผ่านมา
ครับ ครับ
นะครับ แล้วถล่มโจมตีอย่างหนักเลยอาจารย์เฟโรสครับ
ครับ
ถล่มโจมตีในลักษณะที่ อิหร่านไม่ทันตั้งตัว
อืมอืม
นะฮะ ผู้บัญชาการทหารของอิหร่านตายไปเยอะเลย
ครับ
นะฮะไอฐานการยิงขีปนาวุธของอิหร่านก็ถูกทำลายไปเยอะนะฮะแล้วก็ยังมีการเข้ามาถล่มโจมตีไอ
ครับ อืม
nuclear site ของประเทศอิหร่านด้วย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอิหร่านเสียหายมากนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าอิสราเอลคิดว่าตัวเองเนี่ยจะใช้หมัดเดียวแล้วน็อกอิหร่านเลย
ไม่ใช่
นะแต่ว่ามันไม่ใช่
ครับ
อิหร่านพอตั้งตัวได้
อืม
ยิงขีปนาวุธเข้าไปในอิสราเอล
ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยไอ้ขีปนาวุธของอิหร่านเนี่ยมันสามารถที่จะทะลุทะลวงไอ้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้หลายชั้น
ครับ
นะฮะ เข้าไปถล่มทำลายประเทศอิสราเอลได้ นะฮะแล้วนับจากนั้นเป็นต้นมาก็เป็นการตอบโต้กันแต่ว่ามันเป็นการต่อสู้กัน
ครับ
แบบจำกัดอาจารย์ฟโรส นะฮะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเท่านั้น
ครับ
แล้วก็รูปแบบของการเผชิญหน้าก็คือการ
อืม
ใช้การรบทางอากาศ
ครับ
และเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับนี่คือที่มาที่ไปนะผมคิดว่าแกนหลัก ขณะนี้ที่มันเป็นประเด็นปัญหาระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยมันคือเรื่องของ
ครับ
ขีดความสามารถในเรื่องของการพัฒนานิวเคลียร์
ครับ
นะอิสราเอลเนี่ยหวาดระแวงว่าอิหร่านเนี่ยจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์สำเร็จ
อืม
นะถ้าสำเร็จเนี่ยมันจะเกิด balance of terror
ครับ
เกิดสมดุลอำนาจใหม่ที่ อิหร่านจะมีอำนาจต่อรองมากยิ่งขึ้นนะมันจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลางไปเพราะฉะนั้นอิสราเอลจึงพยายามที่จะทำทุกทางในการที่จะไม่ให้อิหร่านเนี่ยประสบความสำเร็จนะในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
อิสราเอลก็มองว่า ตัวเอง สามารถที่จะเดินสุดซอยเลยคือโค่นล้มระบอบการปกครองของอิหร่านเลย
ครับ
นะฮะเพราะว่าระบอบการปกครองนี้เนี่ยเริ่มอ่อนแอเริ่มแสดงอาการให้เห็นว่าอ่อนแอในช่วงก่อนหน้านี้
อืม ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่ากำแพงความมั่นคงของอิหร่านเนี่ยที่รายล้อมอิหร่านเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มติดอาวุธกลุ่มฮิสบุลลอฮ์
ครับ
ระบอบบาชาร์อัลอาซาดเนี่ย
ครับครับล่มสลายอืม
ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ย อ่อนแอเริ่มอ่อนแอแล้วซีเรียก็เปลี่ยนแปลงการปกครอง
ครับ ครับ
อิสราเอลจึงใช้จังหวะโอกาสนี้ชี้ชวนให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมาทำลายระบอบการปกครองของประเทศอิหร่านแต่ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ทำตามอาจารย์ประโรจน์ครับสหรัฐอเมริกาบอกว่า
อืม ครับ ครับ
ถ้าจะให้ล้มระบอบการปกครองเนี่ยโอ้โหอันนี้มันยาก
อืม ครับ
นะแล้วมันจะทำให้เหตุการณ์บานปลาย
อืม
นะฮะแต่ถ้าหากว่าจะอิสราเอลจะให้สหรัฐอเมริกาช่วยในการถล่มทำลาย nuclear site ของอิหร่านเนี่ย
ครับ
โอเคอันนี้พอเป็นไปได้
อืมอืมอืม
นะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ อิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาก็ มีแนวทางของตนเอง
ครับ
นะไม่ได้สอดคล้องกันนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามอาจารย์เฟโรสครับ
ครับ
การทำศึกสงคราม 12 วันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยทั้งสองฝ่ายมีข้อจำกัดด้วยกันทั้งนั้น
ครับ
อิสราเอลเนี่ยไม่สามารถที่จะ รับมือกับขีปนาวุธโดยเฉพาะอย่างยิ่ง hypersonic ของประเทศอิหร่านได้
อืม อืม
นะในขณะที่อิหร่านเองเนี่ยนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมน่านฟ้าของตัวเองอิสราเอลสามารถที่จะส่งเครื่องบินบินมาแล้วถล่มโจมตีจุดไหนก็ได้
อืมอืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้มันเป็นข้อจำกัดของทั้งสองฝ่ายแล้วผมก็ยังวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นว่าถ้ามันเป็นการต่อสู้กันระหว่างสองฝ่ายอย่างนี้เนี่ยนะฮะโอกาสในการที่จะหยุดยิงระหว่างกันเนี่ยมีอยู่สูง
อืม
ถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาไม่เข้ามาช่วยอิสราเอลเพื่อที่จะเดินสุดซอยโค่นล้มระบอบการปกครองของอิหร่านเนี่ย
ครับ
โอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะโน้มเอียงเข้าหากันหยุดยิงกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีอยู่สูงนะแล้วก็เป็นไปอย่างนั้นนะฮะตอนหลังเนี่ยท้ายที่สุดสหรัฐอเมริกาก็ตัดสินใจมาถล่ม
ครับ
nuclear site ของประเทศอิหร่านและหลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาบอกว่าโอเคช่วงเวลาของสันติภาพเริ่มแล้ว
ครับ อืมอืมอืมครับ
นะฮะแล้วมันก็เป็นจริงอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
วันที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอาจารย์ฟโรสครับสหรัฐอเมริกาก็บอกเลย
อืม ครับ
นะว่า คุยกับทั้งอิหร่านและอิสราเอลแล้ว
อืม
นะฮะตกลงหยุดยิงนะฮะ
ครับ
สร้างกรอบเวลามาเรียบร้อยนะครับแล้วก็
ครับ
สั่งให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหยุดยิงคือผมคิดว่า
ครับ
วิธีการของสหรัฐอเมริกาก็คือว่าสหรัฐอเมริกากดดันไปที่อิสราเอลในขณะที่ก็บอกให้กับทางกาตาร์ให้ช่วยมาหว่านล้อมอิหร่าน
อืม ก็ครับ ครับ
แล้วท้ายที่สุดก็นำมาสู่การหยุดยิงในวันที่
ครับ
24 มิถุนาครับ
อืมฟังจากที่อาจารย์สรวุฒิได้เล่าให้เห็นภูมิหลังของ สิ่งที่มันพัฒนาไปสู่การที่อิสราเอลได้เริ่มโจมตีอิหร่านในครั้งนี้แล้วก็กลายเป็นสงคราม
อืม
12 วัน
ครับ
เราเห็นนัยยะสำคัญมากมายอาจารย์ คืออยากจะใช้ช่วงเวลาที่สำคัญตรงนี้อาจารย์ให้ถอดบทเรียนเลยว่า 12 วันเราได้อะไรบ้าง
ครับ
มีคำถามมากมายอาจารย์ครับ อิสราเอลใช้สิทธิ์อะไร
อืม
ในการเข้าไปถล่มตรงนี้
อืม
คุณเอาสิทธิ์อะไรในการไปกำหนดหรือไป จำกัดว่าประเทศนั้นห้ามมีไอ้นี่
อืม
ประเทศนั้นมีได้ประเทศนี้ห้ามมี
อืม อืม
โอเค อาจารย์ชี้ให้เห็นหมดแล้วว่ามันคือความร่วมมือ คือการจับมือกันข้างหลังระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐอเมริกา
ครับ
อาจจะเป็นการยืมอิสราเอลในการทำงานครั้งนี้เพื่อที่จะหาทางออกอะไรบางอย่าง
อืม
อาจารย์ครับ การถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันมีอยู่ในหลาย ๆ มุมที่สามารถที่จะพูดถึงได้ เราเห็นภาพชัดเจนอาจารย์ ข่าวออกเต็มไปหมดเลยว่า ถ้าสงครามมันยืดเยื้อ
ครับ
หรือถ้าไม่ยืดเยื้อแต่อิหร่านไปปิดช่องแคบสำคัญ
อืม อืม
ที่เป็นการผ่านช่องทางผ่านของเรือบรรทุกน้ำมัน นะครับ ต่อวันโอ้โหเยอะมากกระทบหมดเลย
ครับ
ทั้งโลกเกิดวิกฤตแน่ๆด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้านเศรษฐกิจด้านความมั่นคง
ครับ อืม
ด้านการทหาร
อืม
แล้วก็สมดุลขั้วอำนาจ
อืม
จีน รัสเซียออกมา back up อิหร่านเต็มที่เลย
ครับ
จะให้อาจารย์วิเคราะห์แล้วก็ถอดบทเรียนหน่อยว่า เราเห็นอะไรจาก สถานการณ์ unrest situation หรือว่า war ตรงนี้บ้างอาจารย์ 12 วันตรงนี้
ครับคืออาจารย์ครับตอนแรกเนี่ยเรา ทางการอิหร่านพยายามที่จะแสดงจุดยืนชัดเจนว่าตอนนี้อิหร่านทำสงครามอยู่กับอิสราเอลนะ
ครับ ครับ
ฮะ สหรัฐอเมริกาห้ามมายุ่งห้ามมาเกี่ยวข้องห้ามมาช่วยเหลืออิสราเอลโดยตรงแน่นอนสหรัฐอเมริกาช่วยเหลืออิสราเอลทางอ้อมอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
สนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแต่ว่าโดยตรงเนี่ยห้ามนะเพราะว่าถ้า
อืมอืม ครับ
สหรัฐอเมริกาทำอย่างนั้นเนี่ยอิหร่านจะเข้าไปถล่มโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลาง
อืม ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาก็ตัดสินใจ โจมตี nuclear site ของประเทศอิหร่านนะแล้วโลกก็กลัว
ครับ อืม
อย่างที่อาจารย์ไพโรจน์บอกไปเนี่ยนะว่าเฮ้ยตอนนี้สถานการณ์มันบานปลายแล้ว
ครับ ครับ
เพราะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาร่วมกับอิสราเอลโดยตรง
อืมอืม
นะครับ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะผมคิดว่าการโจมตีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยในที่อิหร่านเนี่ยนะฮะ nuclear site เนี่ยปรากฏว่ามันเป็นไปในเชิงสัญลักษณ์
อืมเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์
นะ
<laughs> ครับ เพื่อหาทางลง
ตอนนี้เนี่ยหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาข่าวกรองกลาโหมของสหรัฐอเมริกาออกมาบอกว่า
ครับ อืม ครับ
nuclear site ของนิวเคลียร์เทคโนโลยีของอิหร่านเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไร
ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย อืม อืม
สามารถที่จะฟื้นตัวได้
ภายในไม่กี่วัน
ในไม่กี่เดือน
ไม่กี่เดือนด้วยครับ
ในไม่กี่เดือน
<laughs> ครับครับ
นะเพราะฉะนั้น อันนี้มันเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์แล้วหลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าโอเค
อืม จบแล้ว
คุณเห็นแล้วใช่ไหมอิสราเอลว่าผมทำให้คุณมากขนาดไหน
อืม
นะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องทำให้ผมบ้างหยุดสงครามนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสั่งให้อิสราเอลหยุดสงคราม
ครับ อืม ครับ ครับ
นะฮะ12 วันที่ผ่านมาสงครามนี้
ครับ
เราเห็นอะไรบ้างเราถอดบทเรียนอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
นะครับผมคิดว่าประการแรกเลยเนี่ยนะฮะ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้การเผชิญหน้ากันระหว่าง อิหร่านกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยคือแกนหลักของปัญหาสำคัญในภูมิภาคตะวันออกกลาง
อืมอืมอืม ครับ
นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นละ
ครับ
ซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านก็สามารถที่จะฟื้นความสัมพันธ์กันได้นะแต่ถ้าเราย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านในช่วง 100ปีนับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม ครับ
ความสัมพันธ์ในความร่วมมือมีมากกว่าความสัมพันธ์
ครับ
ในช่วงเวลาของความขัดแย้งด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่
นะฮะอันนั้นปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นแกนหลัก
อืม
สำคัญนะทั้งซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ในตะวันออกกลางไม่เหมือนกับอิสราเอลที่มาจากข้างนอก
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นไอ้สองประเทศเนี่ยมันสามารถที่จะรอมชอมกันได้
ครับ
นะฮะ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังสงคราม 12 วันเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าแกนหลักความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ย มันคือเรื่องของอิสราเอลกับประเทศอิหร่าน
อื
สองประเทศนี้เนี่ยทำสงครามอย่างที่อาจารย์ฟโรสได้เรียนไปตั้งแต่ต้น
ม ครับครับ
มีการทำสงครามลับสงครามตัวแทนกันมา
ครับ อืม
ยาวนาน 40 กว่าปี
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นในลักษณะของการต่อสู้กันโดยตรง
ครับ
วันนี้เราเห็นสองประเทศนี้เริ่มต่อสู้กันโดยตรงแล้ว
ครับ
แล้วการต่อสู้นี้เนี่ย มันเป็นการต่อสู้ที่รุนแรง
ครับ
ที่อาจจะนำไปสู่ผลกระทบเยอะแยะมากมายในภูมิภาคตะวันออกกลางได้
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าบทเรียนอันแรกก็คือว่าเราเห็นแล้วว่าไอ้การเผชิญหน้ากันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยมันสร้างความไร้เสถียรภาพให้กับภูมิภาค
อืมอืม
ได้มากขนาดไหน
ครับ
นะฮะประการที่สองครับอาจารย์ครับ ภาพจำ
ครับ
ของโลกมุสลิมของกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางก็คือว่าอิสราเอลเป็น invincible เป็นประเทศที่ เอาชนะไม่ได้หรอกนะ
ครับ
นับตั้งแต่หลังสงคราม 6 วันในปี 1967 อิสราเอลชนะอาหรับภายใน 6 วัน
อืม
นะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ละอย่างที่ผมได้เรียนไปอาจารย์เฟโรสครับนะฮะอิหร่านสามารถที่จะโต้กลับได้
ครับ ครับ อืม
แล้วเทคโนโลยีขีปนาวุธของอิหร่านเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง hypersonic มันสามารถที่จะทะลุทะลวงไอ้ระบบป้องกันทางอากาศได้
ครับ อืม
นะฮะมันสร้างความเสียหายให้กับอิสราเอลเยอะพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงของจิตวิทยา
ครับ อืม
อิสราเอลไม่เคยถูกถล่มโจมตีอย่างนี้มาก่อน
อืมนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย
นะฮะ แล้ว ต้นทุนของสงครามที่อิสราเอลต้องจ่ายเนี่ย
อืม
มันเยอะมากฮะอาจารย์ฟโรสครับขีปนาวุธป้องกันอากาศแต่ละลูกเนี่ยลูกหนึ่งหลายร้อยล้านนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่เป็นบทเรียนสำคัญก็คือว่า รัฐตะวันออกกลางเริ่มเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย อิสราเอลเป็นประเทศที่ ไม่ได้เข้มแข็งหรือไม่ได้เป็นประเทศที่น่ากลัวอะไรขนาดนั้น
อืมอืม
นะครับประการที่3ก็คือผมคิดว่าตอนหลังเนี่ย อิสราเอลกลายเป็นภัยคุกคามร่วมแล้ว ในยุคก่อนหน้านี้เราเห็นตะวันออกกลางมองว่าอิหร่านคือภัยคุกคามร่วม นะสำคัญที่สุดเลยนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วอาจารย์เฟโรสครับเพราะเกิดเหตุการณ์ตุรกีเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า ในสังคมการเมืองตุรกีเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญญาชน
ครับ
เขาตั้งคำถามว่าเฮ้ยหลังจากอิหร่านเนี่ย อิสราเอลจะพุ่งเป้าไปที่ตุรกีหรือเปล่าเพราะตุรกีมีนโยบายในการต่อต้านอิสราเอลเรื่องของประเด็นปัญหาปาเลสไตน์
ครับครับ
ปากีสถานมองลึกไปกว่านั้น
อืม
นะอาจารย์เฟโรสครับปากีสถานเป็นประเทศมุสลิมประเทศเดียวในโลกขณะนี้ที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่
ครับ
นะฮะปากีสถานตั้งคำถามว่า ถ้าหากว่าอิหร่าน ถูกถล่มโจมตีถูกกำจัดเขี้ยวเล็บเรื่องของนิวเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะประเทศต่อไป จะเป็นปากีสถานหรือไม่
อ๋อ
นะ
ครับ
โลกอาหรับตอนนี้กำลังพยายามที่จะพัฒนาประเทศทางเศรษฐกิจแต่ปรากฏว่าบทบาทของอิสราเอลเนี่ยเป็นบทบาทของการทำลายล้างสร้างความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่า ตะวันออกกลางเริ่มมองว่าภัยคุกคามสำคัญในภูมิภาคเนี่ยไม่ใช่อิหร่านละ
ครับ
มันคืออิสราเอลตรงนี้จะกลายเป็น
ครับ
unifying factor ของรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลางหรือเปล่า
ครับ
เป็นจุดศูนย์รวมของการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวอันนี้เป็นโจทย์สำคัญที่เราคงจะต้องดูต่อไป
ครับ
นะแต่ว่าบทเรียนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะที่สำคัญก็คือว่า อาจารย์ครับสหรัฐอเมริกายังคงมีอิทธิพลอยู่สูงในตะวันออกกลาง
ครับ
สามารถที่จะสั่งได้
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสั่งให้อิสราเอลเนี่ยหยุดสงคราม
อืม
นะฮะในขณะที่ตัวแสดงอื่นๆเนี่ยอย่างรัสเซียกับจีนเนี่ยนะฮะเอาละตำหนิประนามอิสราเอลประนามสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาถล่มโจมตีอิหร่าน
ครับ
นะฮะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าไอ้ประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยแสดงท่าทีไม่ต้องการเข้ามาร่วมเผชิญหน้ากับสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลาง
อืมอืมอืม
นะฮะ คือช่วยให้กำลังใจอิหร่าน
ครับ
นะฮะแต่ว่าไม่เข้ามาช่วยรบ
ครับ ครับ
หรอกนะรัสเซียนี่ยิ่งชัดเจนเลยอาจารย์ฟโรสครับบอกว่าโอ้ผมไม่เอาละเพราะว่าผมยังติดอยู่ยูเครนอยู่
ครับ แต่กับยูเครนอยู่ ครับครับ
นะเพราะฉะนั้น วันนี้ผมคิดว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย มีบทบาทสูงยังคงมีบทบาทอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ครับ
และประการสุดท้ายอาจารย์ฟโรสครับ แหล่งพลังงาน เส้นทางการขนส่งทางทะเล
ครับ
ตอนนี้มันมีความเสี่ยงมากอาจกลายเป็นสมรภูมิ
อืม
ในภูมิภาคตะวันออกกลางสมรภูมิรบเราเห็น
ครับ
โอ้โหอิหร่านประกาศจะปิดช่องแคบเฮอร์มุสโอ้โหโลกปั่นป่วนเลยฮะอาจารย์ฟโรสครับ
ครับ
นะฮะอิสราเอลโจมตีตอนแรกๆมาที่ไหนครับแหล่งก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกเซาพา
อืม
ที่ร่วมแชร์กันระหว่างอิหร่านกับกาตาร์
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่องของพลังงานเรื่องของเส้นทางการขนส่งทางทะเลเนี่ย
ครับ
ในตะวันออกกลางเนี่ย ในอนาคตอาจจะกลายเป็นสมรภูมิที่ท้ายที่สุดสร้างวิกฤตพลังงานวิกฤตเศรษฐกิจให้กับโลกได้
ครับ
นะนี่คือบทเรียนที่ผมคิดว่า ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ให้พวกเราเห็นภาพจริงๆแล้วมันมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับอาจารย์เฟโรสครับ
ครับ ครับก็ท่านผู้ชมครับเราได้เห็นนะว่าจากการถอดบทเรียนสงคราม 12 วันที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเราได้เห็น ประเด็นที่มันจะเป็นตัวที่จะบอกว่าแนวโน้มของอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง สิ่งหนึ่งที่ ค่อนข้างจะชัดเจนอาจารย์ครับเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับด้านของอาวุธ
ครับ
ยุทโธปกรณ์ทางทหารเพื่อแสดงแสนยานุภาพทางการทหารเนี่ยแน่นอนหลังจากนี้เนี่ย จะมีการพัฒนาไปในลักษณะที่เพื่อที่จะแก้ปัญหาจุดที่เป็นข้อจำกัดของทั้งสองประเทศแน่นอน
อืม
แล้วก็ อันนี้คือสิ่งที่เห็นชัดๆต่อมาอาจารย์สวุฒิครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เราสังเกตเห็นไหมว่าการทำสงครามครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำสงครามที่เน้น ทางอากาศยานเป็นหลัก
อืมอืม
เป็นการยิงขีปนาวุธอะไรต่างๆ และจุดที่เน้นการทำลายส่วนใหญ่แล้วเป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของทั้งสองประเทศหมดเลย
ครับ
อาจารย์ลองดูสมมุติว่า อิสราเอลหรืออิหร่านมีโครงการพัฒนาเศรษฐกิจในการที่จะสร้าง ตึกราหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในประเทศแต่ละประเทศเนี่ย โอ้มูลค่ามหาศาลเลย
ใช่ครับ
แต่การถูกทำลายตรงนี้ปุ๊บผลกระทบอันที่หนึ่งแน่นอนผลกระทบทางเศรษฐกิจ
ครับ
อาจารย์บอกว่า มูลค่าของอาวุธต่างๆที่ถูกยิงออกไปอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมันมหาศาลมากเลย ผมว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่โลก ต้องกำลังมองอยู่ว่ามันคือเบื้องหลังของเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของการต้องการที่จะ
อืม
เอาปัญหาของเศรษฐกิจหรือการทำลายล้างทางเชิงเศรษฐกิจหรือเปล่าแต่แน่นอนอาจารย์ครับวันนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญมากคืออเมริกาบอกกับโลกทั้งใบ
อืมอืม อืม
ว่าเขายังเป็นผู้พิทักษ์ระเบียบโลกอยู่
ใช่
นี่ประเด็นนี้อาจารย์ครับถ้าเราช่วงเวลาที่เหลืออยู่ประมาณสัก2 นาทีอาจารย์ตรงนี้อยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ว่าแนวโน้มของอนาคต
ครับ อืม
จะเป็นอย่างไรจาก12 วันตรงนี้อาจารย์
ครับอาจารย์เฟโรสครับในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะผมคิดว่าสงครามความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยมันไม่ได้จบไปกับเรื่องข้อตกลงหยุดยิง
ครับ
มันยังคงดำเนินการ ต่อไป
ครับ
นะทั้งในรูปของสงครามตัวแทนและก็สงครามลับ
อืม
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันจะเป็นเรื่องแปลกใหม่ก็คือว่าเมื่อทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันโดยตรงแล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่มีอะไรรับประกันที่ในอนาคตจะมีการเผชิญหน้าในลักษณะอย่างนี้อีก
อืมครับครับ
นะฮะอันนี้เป็นแนวโน้มในอนาคตที่หนึ่งที่เราควรที่จะจับตามอง
ครับ ครับ
นะฮะอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าบทบาทที่ เป็นบทบาททำลายล้าง ในตะวันออกกลางของอิสราเอลเนี่ยเป็นบทบาทที่ผมคิดว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะทำให้รัฐอาหรับคงจะต้องคำนึงถึงเรื่องของอับราฮัมแอคคอร์ด
ครับ อืม
การปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลเนี่ย
ครับ
ท่ามกลาง บทบาทของอิสราเอลที่ทำลายภูมิภาคทำให้เกิดความไร้เสถียรภาพเนี่ยรัฐอาหรับคงจะต้อง ทบทวนใหม่ นะโดยเฉพาะยิ่งการกระทำของอิสราเอลในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยนะฮะมันสร้างความไร้เสถียรภาพให้กับภูมิภาคอย่างยิ่งนะต้องยอมรับว่ารัฐอาหรับเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของมนุษยธรรม
ครับ ครับ
มากนักนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเขาก็คือว่า ทำอย่างไรให้ภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมันมีเสถียรภาพ
ครับ
นะเพราะว่ามันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจการเดินหน้าผลักดัน vision อะไรต่างๆของภูมิประเทศในอ่าวเปอร์เซีย
ครับ ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าอับราฮัมแอคคอร์ดในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีปัญหาละ
ครับ
นะครับประการที่3เนี่ยผมคิดว่า ในอนาคตข้างหน้าหลังสงครามที่มันเกิดขึ้นขณะนี้เนี่ย ไอ้มหาอำนาจฝ่ายต่างๆเนี่ยจะเข้ามาแข่งขันกันมากยิ่งขึ้น
อืม
อาจารย์เฟโรสครับรัสเซียกับจีนถึงแม้ว่าไม่แสดงท่าที back up อิหร่านอย่างจริงจังเนี่ยนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอิหร่านถือว่าเป็นเขต ที่ อิทธิพลของสหรัฐอเมริกายังไม่เข้ามา
ครับ
แล้วเป็นดินแดนที่ จีนแล้วก็รัสเซียต้องการจีนมีผลประโยชน์ในอิหร่านเยอะเลย
ครับ
ทั้งน้ำมันทั้งเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ลงทุนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเป็นเส้นทาง BRI
ครับ
รัสเซียเองหลังจากที่ระบอบบาชาร์อัลอาซาดล่มไปเนี่ยนะฮะก็เหลือแต่อิหร่านเนี่ยที่กำลังเป็นพันธมิตรที่จะค้ำจุนอิทธิพลของตัวเองในภูมิภาคได้นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จีนแล้วก็รัสเซียจะมา back up อิหร่านในอนาคตข้างหน้า
ครับครับ
ในตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะผมคิดว่าการแข่งขันกันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของมหาอำนาจโลกในตะวันออกกลางจะเพิ่มสูงขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
ก็ชัดเจนนะฮะกับการวิเคราะห์แล้วก็ถอดบทเรียนเรื่องราวต่างๆตรงนี้อยากจะฝากทิ้งท้ายตรงนี้ท่านผู้ชมครับว่า ในสถานการณ์อย่างนี้การสร้างเสถียรภาพที่มั่นคงที่สุดนั่นคือการ สามัคคีการอยู่ร่วมกันเกาะกลุ่มกันของโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มประเทศในตอนออกกลางประเทศชาติอาหรับทั้งหลายเพราะว่าหากว่าไม่มีการ ร่วมมือกันเนี่ยแน่นอนการกำหนดชะตาชีวิตของตนเองเนี่ยคนอื่นจะเข้ามากำหนดให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าร่วมมือกันได้แน่นอนครับเราสามารถที่จะกำหนดทางเดินของตัวเองได้และนั่นแหละคือชัยชนะที่ยั่งยืนและถาวรที่สุดฝากไว้สำหรับ THE WATCHER วิเคราะห์เจาะโลกวันนี้ครับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ดุนยานี้ไม่นานก็ต้องจากไปเตรียมอะไรไว้หรือยัง
White Channel.
ดุนยานี้ไม่นานก็ต้องจากไปเตรียมอะไรไว้หรือยัง